โตโน่
วินค่ะวิน
ถ้าเป็นรูปไปได้เหรอ
วาโต้มาทำอะไร
มารับเสีย
โอ้ถึงแล้วชั้นสอง
พอแล้วบอก
ได
ชั้นสอง้ชั้นห้าอ่ารอรอก่อนยังไม่ลงถึงลูก
ครับชั้นสอง
ถึงแล้วใช่ไหม
เห็นไหมอ่า
โอเคเดินออกไปครับ เอา วาโต้หันหน้าไปลูกหันหน้าไปเตรียมตัว หันหน้าไปครับ
นั่นแม่วินรีบไหม มันเวิบเวิบรถ
โตโน่ถ่ายคลิปมาให้แม่หน่อย
เดินขึ้นไปก็ได้ค่ะ ไม่ใช่
โต้โต้พ่อไม่ต้องไป
มาจ้อ ส่วนน้องเด้อตัวโน่ระวังส่วนน้อง
อุ้ยทำไมพี่มากินด้วยน่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ว้าวสวยแพ็คคู่เลยวันนี้น่ะว้าว ว้าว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 น่ารักจังเลย เอากี่ปะ
เอออันนั้นกับปืนกินอยู่
มาสนามบินทำไมให้พี่ เขี่ยทำไมให้พี่เกลี่ยอะ
ไอ้ดัน
มันแต่งตัวสวยเถอะว่ามือไหมอุ้ยนึกว่าลิซ่าเอ้ย
แม่ล้างซัก
ลิซ่า ลิซ่า โอ้โหนั่งตรงนี้แหละลูก นั่งตรงนี้แหละ นั่งตรงนี้แหละเอ้ย ว่าโต้พ่อมายัง พ่อมาหรือยังลูก ฮะ พ่อมาหรือยังครับ เอา เอาเอาเอา เอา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  ไฟก็สวย
ประตู
อีหยัง
ประตูนี่แหละถูกแล้ว นั่นแล้วบอกแล้ว
ถูกแล้วใช่ไหม มีที่เดียวใช่ไหม
เคสองศูนย์แมทยัง ไปดูดิ
J สอง เจ คิว สองเก้า
ประมาณของประตูซี
สอง
ตรงนี้ถูกแล้วใช่ไหม
ได้
อ๋อมึงเอาให้เขาเบิ้งกันมา
บอกก็ไม่ได้มีป้ายบอกไง เจ คิว ประตูซี
โอ้ ยโอ้ยส่งส่ง
เดินเดินเลย
ไปยืนเกาะหาพ่อไปเรียกพ่อหน่อยนะพ่อกำลังออกมานะ ไป ไปไป ก็มารอใคร ก็มารอใคร เอ๊ะมารอใคร มารอพระจันทร์ พ่อมาหรือยัง โอ้ พ่อมาหรือยังครับ ไหนตัวเล็กอยู่ไหน ไหนอยู่ไหน
ตัวเล็ก ปีนออกไปเลย
ไหนพ่อจอนมายัง
เอาหัวเนาะหัวหัวเนาะ
มันบอกว่าทุ่มสี่สิบสามเนี่ย
เออ ทุ่มสี่สิบ ชอบผู้สาวเหรอลูก ผู้สาวสวยเหรอ หันหน้ามาหน่อยครับ เอาพ่อจอนมาแล้วพ่อจอนมาแล้ว ไหนนั่นไงใช่ไหมน่ะ ใช่ไหมลูกใช่ไหม ใช่พ่อจอนไหม ใช่ไหมครับ ระหว่างรอนะคะหิว
อร่อยไหม
ท่านประธานน้อยหิว อร่อยไหมลูกร้อนนะ แม่บ้าน เลย มามาแล้วครับ ก็วิ่งลงมาสิคะ ก็วิ่งลงมาสิคะ เอ้า พี่ละพี่พี่ละสวัสดีค่ะสวัสดีครับ เอ้ย เอ้าพี่พ่อจอยมาแล้ว เอ้ยเอ้ยพี่พ่อจอยมาแล้ว อืมมาอยู่นี่บ่เห็นเพิ่นหาอยู่เพิ่นบ่เห็นไผเลย
ไอ้บนประตู
เพิ่นเพิ่น
ก็ต้องประตูโน่น เลยบังป้ายเลย เดี๋ยวว่า
เฮ้ยแม่บอกว่าแรงก่อนอีพ่อจอยเลย เอ้ยสวัสดีครับ เออออกมาเนี่ยยางออกมาเนี่ย นี่ไปยางออกมาเนี่ย เอาไปแรงก่อนอีพ่อ เออผู้ใดมาหอมแก้มโตว่าเอออีพ่อไปแล้ว พ่อไปแล้ว มันอะไรมันบังหัว อ้าวพ่อพี่ว่า
เอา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 อุ้มอุ้มอุ้มมาลูกอุ้มมาลูกไอ้ถือประตูกระเป๋าให้
อุ้ย ขอบางหนาท่านประธานนะครับขอบางหนาเนี่ยเอาเป็นผู้ใดน่ะ เป็นผู้ใด ฮะ ฮะเจ้าอีพ่อนะเจ้าพ่อนะครับ เจ้าพ่อนะคือบอกว่าจะแรงกอดพ่อเอ้ยเอ้ย เอ้ยอ่ะจุบจุบพ่อดู เฮ้ย ไป เพิ่นใคร
แล้วเรามาอยู่โทรศัพท์เนี่ย
แกส่งผมเนี่ย เอา เอ้ยเอาขึ้นอยากเฮ้ยเก่ง เอ้ย เก่ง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 เอ้ย นะ เอาเขาคืออยากก้มนี่นี่ เขาอยากงงนี่นี่ เอา เอาเอา ยเอาแม่แม่บอกว่าจังไหนเห็นอีพ่อว่าจังไหนก็พ่อจอนที่นั่นมาแถะเต้ อุ๊ย ไม่มีพี่ไม่มีแม่ ไม่มีพี่เลย